สวัสดีครับ นี่พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับนี่เลย GWM Tank สามร้อย นั่นเองครับผมเป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ได้นะครับ เป็นตัว Ultra เนาะแล้วก็นี่เราได้มาต่างประเทศครับ เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับผม <laughs> ไม่ใช่นะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปทดสอบกันดูครับผมว่าเจ้า Tank สามร้อย คันนี้เนี่ยจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ จะมีกิจกรรมที่เราได้ไปออฟโรดครับ ได้เข้าป่าได้ไปทดสอบระบบต่างๆของตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ Tank Turn หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามที่ตัวรถมีมาให้ มันจะ perfect ขนาดไหน มันจะน่าใช้ขนาดไหน ไปเราไปรับชมกันได้เลย ข้อดีของคันนี้เลยคือมี ปุ่มแอร์แยกนะ เพื่อนๆที่เคยใช้ของ Great Wall ต่างๆนะครับ อาจจะ ไม่ต้องหงุดหงิดใจในการปรับแอร์ปรับอุณหภูมินะครับ มันมีคีย์ลัดที่สามารถปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็เช้านี้เนี่ยเรา เพิ่งได้ทำคลิปครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะขับในเส้นทางป่าครับออฟโรดขึ้นเขาลงเขา เจออุปสรรคหินต่างๆนานาเรียกได้ว่า ค่อนข้างประทับใจนะตัวรถเนี่ยเขาไปได้อย่างง่ายดายมากๆครับ แล้วก็ คือพอรถสมัยใหม่เนี่ย เทคโนโลยีหรือว่าระบบขับเคลื่อนของตัวรถยนต์เนี่ยเขาค่อนข้าง support ให้คนที่ ไม่เคยขับออฟโรดได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แบบ มากๆจริงๆนะ เราเจอทั้งหินไซส์ใหญ่เจอทั้งทางที่มันไม่ดีแบบนี้แล้วก็ ไหนจะกลับรถแบบ Tank Turn นะครับมันก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นอย่างไรเนาะ
แค่ เอ่อเนี่ยข้างหลังมันจะเบรกเห็นไหมเบรกเพื่อให้รถอ่ะ มันหมุนได้ง่ายขึ้น
อันนั้นน่ะก็ค่อนข้างประทับใจมากๆครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปถนนใหญ่กันดูว่า สมรรถนะของตัวรถเนี่ยจะดีแค่ไหน ทางที่เรากำลังวิ่งอยู่นะครับตอนนี้เป็นถนนเรียกได้ว่านี่ ลูกรังนะครับมีทางแตกมีหลุมลึกมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังสามารถวิ่งได้สบายๆนะครับ คือ อุปนิสัยของตัวรถคันนี้เนี่ย ด้านหน้ามันจะเป็น Double Wishbone ใช่ไหมครับด้านหลังเป็น Five Link การออกแบบมันจะคล้ายๆกันกับเรียกได้ว่าถอดแบบมันกับรุ่นพี่เลยก็ว่าได้แต่ sizing ของตัวรถเนี่ยคือเขาเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โอเคนี่เราขออนุญาตแซง เนี่ยเห็นป่ะผมไม่ต้องไปนั่งบังคับอะไรผม วิ่งได้แบบสบายๆมากๆเลยนะ แล้วการ suspension ของเขาเนี่ย ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับในเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา map โอเค แป๊บหนึ่งนะนี่ Apple CarPlay ก็มีนะครับโอเคเลี้ยวซ้าย ก็จะเห็นได้ว่าผมลุยทางที่มันไม่โอเค เราก็ยังวิ่งได้ตามปกตินะครับ แล้วก็เนี่ย Apple CarPlay Android Auto Support คือใช้งานง่าย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลงเขาเนี่ย เพื่อนๆก็ใช้ Hill Descent Control ก็ได้ครับผม หรือว่าใช้ Paddle Shift ก็ได้ แต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ว่ารถคันนี้เนี่ยกำลังเขาเหลือมากๆครับ การที่คุณจะขึ้นเขา การที่คุณจะไปในที่ที่มันแบบคิดว่าคุณไปไม่ได้เนี่ย มันไปได้นะ แล้วก็เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเขาจะติดการทำงานครับ ทุกครั้งที่มีการเริ่มหักเลี้ยวองศาล้อที่มากขึ้น หรือแม้กระทั่งเจออุปสรรคแล้วเซ็นเซอร์ตัวรถมันจับเนี่ย เขาจะโชว์เลยครับในหน้าจอเป็นกล้องซ้ายกล้องขวาแล้วก็ตัว Top View นะครับ นี่ แจ้งเตือนให้ปลุกนะครับ เช้านี้ <laughs> นี่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากเลยนะ เมื่อวานตอนที่เราขับไปในทางที่มันไม่โอเคเนี่ย เราก็ยังพอเห็นสิ่งต่างๆนะครับ ขับหลบหินได้ หลุมได้สบายนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาอยู่นิดนึงนะ คือตัวจอของเขาตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันเล็กไปนิดนึงครับ การที่เราจะมองเนี่ย เราอาจจะต้องเข้าไปเพ่งอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะมองเขาในการที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆอยู่ในโหมดออฟโรดหรือว่าเป็นโหมดปกติก็ได้ แล้วอยากจะดูองศาของตัวรถนะครับ คันนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยว่าในหน้าจอ display ครับว่าตัวรถเนี่ยกำลังองศาเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วทำไมเขาเททรายแบบนี้นะครับ
ให้เราทดสอบปีนขึ้นไปดู
<laughs> เนี่ยนะฮะ ปิดก่อน โอเค เนี่ยแหละ คือมันมีบอกตรงหน้าจอตรงนี้ครับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆก็กดดูที่หน้าจอตรงกลางได้ที่เขาจะโชว์มุมองศา อ่า โชว์ตัวการใช้งาน Diff Lock นะครับผม แล้วก็ โอ้ อีกต่างๆมากมาย คือเทคโนโลยีของ Tank สามร้อยเนี่ย เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะฮะ ส่วนระบบที่เขามีการเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเช่น อ่ะ เขาบอกว่า Tank สามร้อย Hybrid นะครับ หรือ เอช อี วี บางคนก็บอกว่า เฮ้ย คันนี้เนี่ยมันต้องแบบเป็นรถที่ประหยัดในระดับหนึ่งเลยใช่ไหม แต่ที่เราขับมานะครับ เมื่อวานเนี่ยก็อยู่ราวๆสักประมาณ สิบ สิบเอ็ด โลลิตร อยู่ราวๆนั้นนะ แต่ก็การอธิบายนะครับ คันนี้เนี่ยที่จริงการใช้มอเตอร์ หรือพลังงานของแบตเตอรี่ส่งเข้ามอเตอร์ เพื่อเพิ่มกำลังแรงม้าแรงบิดเนี่ย เขาไปส่งเขาไปส่งเสริมกับการที่เราใช้สมรรถนะซะมากกว่าในการที่เราจะประหยัดในการขับขี่นั่นเองครับผม เพราะว่า คือด้วยมิติของตัวรถครับ ด้วยขนาดการออกแบบทรงกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ รถมันประมาณ สองตันห้าเนี่ย ก็พอเข้าใจได้แหละว่าอัตราบริโภคมันจะอยู่เรทประมาณนี้ ถึงแม้ว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยก็ตามนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะจำฝังใจว่า เฮ้ย พอเป็นไฮบริดอ่ะ มันต้องประหยัดกว่านี้ มันต้องแบบไหนๆมีมอเตอร์มาช่วยในการออกตัว หรือว่าเพิ่มสมรรถนะในการที่เราขับขี่นะครับ แต่ว่า อ่า นั่นแหละการใช้งานของคันนี้มันเป็นแบบนั้นแหละครับ น้องหมาหลบ หลบพี่หน่อยครับ โอเค นี่เห็นนะ กล้อง สามร้อยสิบ องศาติด การทำงานติดแบบนี้นะครับ อืม แต่ว่าการ Suspension นี่คือขอชมเลยนะ มันเป็นความนุ่มบวกแน่นควบคู่กันนะครับ แล้วการที่เราใช้งานเขาหรือว่าวิ่งไปทางอุปสรรค ที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ก็คือมันเป็นทางดินทางลูกรังหรือแม้กระทั่งตอนที่เราไปออฟโรดเนี่ย โอ้ เขาซับได้เนียนมากๆครับ แล้วก็การที่เราเจอทางที่มันแบบกระแทกจริงๆ หรือว่ารอยต่อของถนนที่มันแบบอาจจะตึงตังนะฮะ เขาก็ยัง ทำได้ดี แล้วก็มันจะดูแบบแน่นๆ บางคนบอกว่า เฮ้ย มันควรที่จะแน่นกว่านี้ แต่ผมมองว่าถ้าแน่นกว่านี้เนี่ย มันอาจจะไปในทางเหมือนย้วยแล้วก็ได้นะครับ แต่ set up ช่วงล่างแบบประมาณนี้เนี่ย ผมว่ากำลังโอเคนะครับ การที่เราใช้งานเขา การที่เราขับขี่ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ออฟโรดจ๋าอย่างเดียวนะ คือคุณสามารถขับเป็น daily use ก็ได้นะครับ เพราะว่ารถมันมี iconic ของตัวมันเองมากๆครับ การออกแบบนะครับ รูปทรงของเขา อืม เนี่ยแหละขับในเมืองก็ได้ แล้วก็เขาก็มีพวกระบบความปลอดภัย รอบรถที่เราเคยรีวิวไปตั้งแต่แรกนะ Lane Keep Assist Rear Cross Traffic Alert นะครับ ป้องกันก่อนการชนด้านหน้า Lane Keep Assist นะครับ อีกต่างๆมากมายเนี่ย เราสามารถใช้งานเขาได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าตั้งแต่แรกแล้วที่ผมเริ่มรีวิวตัว เอ่อ Ora นะครับ หรือว่าพวก Haval หรือว่าตัว Jolion เนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาใช้ได้จริงนะ อืม นี่ ครับ แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าบางคนบอกว่าพวงมาลัยนะครับ มันดูเบาไปหน่อย ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันสามารถปรับตามแรง อ่า ปรับน้ำหนักได้นะครับ มีหลายโหมด มีหลายอย่างนะครับ น้ำหนักมันจะปรับเปลี่ยนตามโหมด หรือเราก็สามารถปรับได้แต่ เขาจะพยายามจำค่า default ครับว่าเฮ้ยมันต้องเป็นการขับขี่หรือว่าการ set up ที่เน้นขับง่ายแล้วก็สบายนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามของทางค่ายนี้เนี่ย เขาพยายามทำให้มันแบบพวงมาลัยมันเบาจริงนะ เบามากๆนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยพอขับความเร็วสูงแล้วมันมันดูไม่ปลอดภัยนะ มันดูเหมือนแบบว่ามันมีความไม่มั่นคงนะฮะ อืม นี่ เห็นปะขึ้นทางตอนเนี้ยมุม แปด องศานะครับ ก็ตัวรถก็ยังไปได้อย่างสบายๆนะครับ คือคันเร่งมันอาจจะดูตึงๆหน่อยนะฮะ ก็โอเคนะ นี่ เนี่ยเพื่อนๆอยากจะเติมก็ทำได้เขามาทันทีทันใดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด All Wheel Drive ครับผม แล้วก็เป็น normal mode นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ก็จะพยายามใช้ เอ ไอ ครับว่าคำนวณ เฮ้ย ตอนนี้สถานการณ์นี้กำลังแรงม้า แล้วก็น้ำหนักการกดคันเร่งประมาณนี้เนี่ย ตัวรถจะใช้ การแบ่งน้ำหนักอย่างไร การแบ่ง การขับเคลื่อนอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในโหมด Eco เนี่ย โหมด Eco เขาจะใช้การขับเคลื่อนแบบสองล้อครับผม แต่ว่าผมก็แอบติดใจนิดนึงว่า เฮ้ย พอเป็นขับเคลื่อนแบบสองล้อเนี่ย เขาน่าจะมี ปุ่มบอกนะว่าตอนนี้กำลังเป็น too high นะครับ แต่พออย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า เฮ้ย ถ้าเซลล์ไม่บอกหรือว่าทาง เทคนิคของ Great Wall ไม่บอก เราก็ไม่รู้เลยนะว่าพอปรับเป็น Eco มันจะเป็นแบบ อ่า too high นะครับ หรือสองล้อนั่นเอง ผมก็ว่า เออ ถ้ามีปุ่มบอกหรือเป็นปุ่มกดก็น่าจะดีนะ แต่ว่าผมก็พอเข้าใจได้แหละว่า พอถ้ามันมีปุ่มบอกเนี่ย มันก็จะดูแบบตลก หรือว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วมันดูไม่ ไม่ลงตัวนะครับ อืม เบรกเบิก โอ้ สบายครับ การขับขี่ การใช้งานของเขา รวดเร็ว เบรกกระชับนะครับผม แล้วก็ จับอยู่หมัดแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย เนี่ย แป้น Paddle Shift นะครับ อันเนี้ย แอบแบบ นิดนึงนะว่าเขาน่าจะเป็นการ regen มากกว่าการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เพราะตอนนี้เป็น เอ็ม สาม ครับ เนี่ยเห็นป่ะ แล้วพอเราเหยียบเกิน เกินรอบของเขาอ่ะ เขาไม่ยอมเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติด้วยนะ การที่เราจะหายจาก ตัว manual นะครับ พอใช้ Paddle Shift เนี่ย สักพักหนึ่งมันจะกลับมาเป็น D อัตโนมัตินะ แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้ครับ ก็คือให้เพื่อนๆดันเกียร์ลงครับ มันจะเป็น D D dog เหมือนเดิม แค่นี้เองง่ายๆนะครับ อืม ส่วนที่ผมขอชมอีกนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยของ คันนี้เนี่ย ก็คือเขามีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ที่สามารถใช้ได้ต่อเมื่อความเร็ว อ่า ใช้ได้ต่อเมื่อเซ็นเซอร์เจอใช่ไหมครับ ใช้ได้ต่อเมื่อความเร็ว ต่ำกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ใช้ได้ต่ำกว่าความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือขอชมเลยว่า เฮ้ย พอรถไซส์ใหญ่คนอาจจะดูแล้วเนี่ย เวลาขับขี่บนถนนอาจจะกลัวนะครับ หรือว่าเวลาเขาปาด มันก็สามารถใช้ได้ในความเร็วแบบนั้นๆ อยู่ที่ว่าเรา set up ครับ อยู่ที่ว่าเราตั้งค่าให้ตัวรถมันจำค่าแบบไหนนั่นเองครับ อืม อันเนี้ย เป็นอะไรที่เออมัน work ครับ อืม แล้วก็ส่วนการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ หรือว่าระบบที่หลายคนอาจจะหงุดหงิดมาตั้งแต่ อ่า Ora Good Cat หรือ Haval เอช ซิก ที่มันแจ้งเตือนแบบ โบ้งบ้างเกินไปอ่ะ แต่คันนี้มันจะแบบเสียงมันจะดูผู้ดีขึ้นครับผม แล้วก็มันจะดูนุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิม คือเขาพยายามออกแบบตัวรถนะครับผม พยายามทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความดูเป็น High End High Grade มากขึ้นนะฮะ เนี่ยพวงมาลัยนะครับ หรือแม้กระทั่งเบาะที่เรานั่งเนี่ย เน้นไปในทางนุ่มนวลและผิวสัมผัสมันดีนะ หนัง Nappa นะครับ แล้วก็ โอ้ texture คือดีเลย นั่งขับทางไกลผมมองว่า ขับได้อย่างสบายแน่นอน แต่ว่า ไอ้ที่รองต้นขาของเราเนี่ย ผมอยากให้เขามี การที่เราดึงจากทางด้านล่างได้เหมือนค่ายอื่นนะ คือพอคนตัว ยาวนะฮะ หรือว่ามี sizing ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วมานั่งขับขี่แบบนี้เนี่ย ใจอยาก ขับขี่ไกลๆแบบสบายเนี่ย มันต้องเป็นที่ support รองต้นขาได้ดีขึ้นกว่านี้นั่นเองครับ แต่อันเนี้ยคือมัน อ่า สั้นไปหน่อยนะ ผมนั่งมาตั้งแต่ออกไปเมื่อกี้ รู้สึกว่ามัน มัน มัน มันโหวงเหวงไปหน่อยครับผม แล้วพอนั่งไกลๆอาจจะเมื่อยล้าได้นะครับ อ่า ส่วนพวกเกี่ยวกับตัวเบาะเนี่ย มีอีกจุดหนึ่งที่เขาค่อนเดะ ค่อนข้างเด่นก็คือเขามีระบบนวดมาให้นะฮะ เหมือนกับในค่าย อ่า ดาวนั่นเองครับผม ก็คือพอเรานั่งทางไกล นั่งท่าเดิมนานๆนะครับ อาจจะเมื่อยล้าได้ เขาก็มีตัวระบบ massage นะครับ เข้ามาให้เราได้ใช้งานนั่นเอง อู้ กระโดดตึ้ม นี่ เห็นเปล่า ขนาดเจอทางเมื่อกี้นะ ตัวรถมันยัง support ได้ดีมากๆเลยครับ อันนี้คือ โอ้ ขอชมเลยนะครับ นี่เห็นเปล่า พวงมาลัยใช้ได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้าง หักเลี้ยวแล้วเนี่ยมันไป ตามมือได้อย่างแบบ สบายๆนะครับ แต่ผมต้องบอกงี้ว่าในกรณีที่ตัวรถเนี่ย มันเป็นทรงกล่องใช่ไหม แล้วรถมันมีไซส์ใหญ่ เวลาเราใช้งานของเขาหรือว่าการ control เนี่ย ถ้าเพื่อนๆหักเร็วมากเกินไปครับ ตัวรถมันจะมีอาการ อ่า ไปเป็นก้อนนะครับ ถ้า อ่า เขาเรียกว่า เวลาเรานั่งเนี่ยอาจจะรู้สึกเวียนหัวได้นะครับ พยายามค่อยๆหักเลี้ยวเขา พยายามค่อยๆใช้งานเขานะครับ มันก็จะไม่เวียนหัวอะไรมากนัก อืม หูอื้อแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่บนเขานะ แล้วก็ความเร็วสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เสียงลมเริ่มเข้ามานะ แต่ว่าที่ขอชมเลยคือตั้งแต่ที่เราผ่านทางฝุ่นมาจนถึงทางที่เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เนี่ย อ่า ตัว noise ที่มาจากพื้นที่เรา นี่แป๊บหนึ่งนะ ขอบีบหนึ่งที noise ที่มาจากพื้นถนนเนี่ย ไม่เยอะครับ ไม่เยอะเลย เก็บเสียงคือดีนะครับ แต่สักความเร็วเนี่ย เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย เพื่อนๆจะเริ่มได้ยินเสียงทางด้านหูทางด้านซ้ายกับด้านขวาของเราครับ มันจะแบบฟืดๆ ฟืดๆ ฟืดๆ นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าอย่างที่เขากล่าวตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เริ่มเปิด Product ออกมาก็คือ พอรถทรงกล่องแบบนี้ มันจะมีการต้านลมมากกว่าปกตินั่นเองครับผม แต่สำหรับผมเนี่ย ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียงประมาณนี้พอรับได้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่ถนนใหญ่กันจริงๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูว่ารถคันนี้เนี่ยขับขี่ในถนนปกติในความเร็วประมาณนึง ตัวรถจะทำงานได้ดีแค่ไหนนั่นเองครับ โอเค ตอนนี้เราลองมาวิ่งบนถนนปกติดูนะครับว่าสมรรถนะของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ทางซ้ายนี่ก็อาจจะนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราลองโหมด Eco ก่อน ขอปรับนิดนึงนะฮะ นี่ โอ้ ไม่โหมด Eco ดูพุ่งจัง ช่วงจังหวะที่เราเอ่อเร่งมาในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็เราลองยกแล้วเราลองเติมดู มันมีจังหวะคิดอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองใหม่ เนี่ย ประมาณ สองสาม วินะฮะ คือพอเรายกปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มัน มันแบบ มันไม่ได้แบบทันทีทันใดนะครับ มันจะมีเอาจังหวะรอนิดๆหน่อยๆนะ ให้ ให้ ให้เหมือนแบบให้ระบบมันคิดอะ <laughs> เดี๋ยวเราลองเป็นปกตินะฮะ อืม เดี๋ยวนะฮะ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เมื่อวานก็ลองถามทางเทคนิคดูครับ เขาบอกว่าอันเนี้ยคือแก้แล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย <laughs> อาจจะนานกว่านี้แล้วก็ช้ากว่านี้นะครับ ช่วงจังหวะการเร่งนะครับ มันดูไม่ค่อยทันใจมากมายนักนะครับ แต่พอเขาแก้เนี่ยมันก็ดีขึ้น เวลาเราจะเร่งแซง เห็นนะ มันจะมีช่วงจังหวะรอหน่อยๆนะครับ การที่เราใช้งานเขาเราอาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เผื่อ เผื่อหน่อยนะ เพราะว่าพอเรากดแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้พุ่งทันทีทันใดนะฮะ นี่ อืม แต่รอยต่อถนนผ่านได้อย่างง่ายดายครับ แล้วก็พอเราเจอทางที่ไม่ดีเนี่ย เออ ตัวรถแม่งแบบ ผ่านไปได้แบบเนียนๆเนียนๆนะครับ อืม คนขับอาจจะดีครับ แต่คนนั่งหลังอาจจะมีอาการในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ถามพี่เหมือนกันว่าทางฝุ่นเป็นไงบ้าง ก็มีกระดอนกระดอนนะครับ อืม ก็พย ก็พยายามเข้าใจตัวรถแหละ เขาพยายามทำให้การตัวยืดหดของตัวรถเนี่ยมัน firm ครับ เวลาเราวิ่งผ่านในอุปสรรคตรงไหนเนี่ย ทางที่ปกตินะครับ มัน มันไปได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่พอ เดี๋ยวนะฮะ แต่พอเราวิ่งบนถนนปกตินะครับ หรือว่า อ่ะ วิ่งถนนปกติเนี่ยมันจะดู firm firm แล้วก็จังหวะที่ลูดไปมันก็จะมีความนุ่มนวลใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเวลาเราขับทางที่ อ่า เป็นออฟโรดครับ การยืดหดของตัวโช้คเนี่ย มันทำได้ดูดีครับ แล้วก็ทำได้ดูนวลๆนะครับ ไม่รู้สึกกระโตกกระตาก แล้วก็ไปได้อย่างง่ายดาย อ่า เนี่ย ความเร็วเขาเร่งขึ้นเร็วมากเลยนะ อืม แต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยน อ่ะ เราเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย โดยที่เราแบบไม่ได้หักเลี้ยวเร็วๆนะครับ ตัวรถมัน มันแบบค่อนข้าง smooth นะ เห็นนะ เปลี่ยนแล้วแบบ smooth smooth นะครับ อาจจะมีนิดนึงที่มัน มันดูว่า เฮ้ย ตัวรถมันไปเป็นก้อนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนเลนแบบหักพวงมาลัยเร็วๆนะครับ อันนั้นอาการออกค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเมื่อวานผมลองนั่งหลังดู แล้วก็พี่เอ๋ลองไอ้นี้ให้ดูเนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย มัน มัน มันไม่ได้เป็นแบบ เอ่อ มันไม่ มันไม่เหมือนรถปกติอยู่แล้วนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนให้ดู เห็นปะ มันจะ มันจะโยนไปทางอันนะฮะ แล้วก็มันจะมีความที่ตัวรถเนี่ย เอ่อ แนวแบบว่าวุ้นๆนิดนึงนะ อืม เวลาขับคันนี้ผมก็จะแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนเลนเร็วๆนะครับ หรือว่าอย่าซิ่งเหมือนกันกับรถที่ อ่า เป็นรถเก๋งหรืออะไรเงี้ย จะดีกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคนนั่งหลังเวียนหัว แล้วก็เวลาถ้าเราเจอถนนที่มันไม่ค่อยดีเนี่ย ผมว่าถ้าตัวรถอาการออกแบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสที่เกิดการสลิปขึ้นได้นะครับ การใช้งานของเขา การที่เราขับรถคันนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงในย่านความเร็วสูงนะฮะ อืม แต่ขับขี่ผมว่ามันสบายนะ น้ำหนักพวงมาลัยเอ่ย ความคมของพวงมาลัยผมว่าเออใช้ได้นะ มัน มันไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ อืม เนี่ย เนี่ยช่วงจังหวะความเร็วสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มตึงแล้วนะ มันเริ่มแบบเร่งแล้วมัน มันแบบกดแล้วมันเป็นความเร็วที่ค่อยๆไต่มากกว่าที่จะเป็นความเร็วแบบคูณหันพันแล่นเหมือนช่วงกลางๆนะฮะ อืม แต่ว่าก็ยังเติมได้อยู่นะ เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ เรากดแช่ไป นี่ ก็ยังทำได้อย่างง่ายๆนะฮะ อืม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละที่เราลองมาขับขี่ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปติดต่อ dealer ใกล้บ้านนะฮะ แล้วก็ลองไปสัมผัสเขา ลองไปขอเขา test drive ครับ ถึงแม้ว่าอ่ะอาจจะไม่ได้ test drive ระยะยาวๆนะ แต่ก็คุณน่าจะพอจับ feeling ได้นะครับผม ส่วนโปรโมชั่นหรืออะไรเนี่ยก็ลองสอบถามแต่ละโชว์รูมดู แต่ว่าเขาก็จะของทาง Great Wall เนี่ยเขาจะอิงกับทางศูนย์กลางครับของ Great Wall ประเทศไทยนั่นเองครับผม โอเค ยังไงก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Great Wall Motor มากๆเลยครับ ที่นำรถดีๆอย่างนี้มาให้ Wongautocar ทดสอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ หรือว่าอยากจะดูคลิปอื่นของทางแท้งสามร้อย หรือว่าแท้งห้าร้อย ก็ตามเนี่ย ก็ลองเลื่อน playlist ของ Great Wall ได้นะ มีรถทุกรุ่นนะฮะที่ผมทำไว้แล้วนะ ยังไงวันนี้ Wongautocar แล้วก็แท้งสามร้อย ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ